สวัสดีพี่น้องป้องไปเบิร์ดทุกหม่องทุกบอนครับพบพ้อกับช่อง หนุ่มบ้านดง channel คือเก่าพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา เบิ่ง ไอ้ ฟาร์มเลี้ยงหนูครับพี่น้อง หนูพันธุ์แก๊ปปี้เด้อพี่น้อง นี่ หลายหลาย กำลังกินยาอยู่พี่น้อง หนูพันธุ์แก๊ปปี้แก๊ปอะไรก็แก๊ปปี้ อันนี้ยาอย่างนอนเนี่ยนะเพิ่นเอามา ไว้ให้ หนูกินนี่ หลายโตอยู่พี่น้อง ทางพุ่นก็มีได้อีกขอกหนึ่งพุ่น ทางพุ่นก็มี แต่คอกนี้สิหลาย กินนี่คือสิแซ่บเนาะพุ่นน่ะ ตัวนอนก็นอนอยู่พุ่น ลองมาเบิ่งคอกทางนี้พี่น้อง แต่ทางนี้สิบ่หลายเท่าคอกนั่นดอก คอกนี้บ่หลาย หลายอยู่คอกพุ่นล่ะพี่น้อง กินยังเลยนี่ กินยังเลยนี่ ปานกระต่าย
ที่มาแล้วก็เจ้าเขาที่มัดจุก ไว้มันยาวเขาเจ้าก็ที่มัดจุกนี่ กับจุกหลังนี่เนี่ยบักขี้ดื้อ อันนี้พี่ลูเวียนเจ้าบ้านเขาจะเป็นหนูขวัญ กินหญ้าแห้งอันนี้ตั้งละพันสี่ห้าสิบของคนทรงหมู่บ้านละมาสองตั้ง
ยายาอีหยังนี่
หญ้าที่บ่ที่หญ้าเมืองนอกหญ้าที่
โอ้
ต้นตระกูลมันกินนะนำเข้าจากเมืองนอก
อืม โอ้นี่บ่
แม่นครับ
ประเทศใดเนาะ
อันนี้บอกมันเป็นของอเมริกาครับต้องนำเข้า
โอ้
หญ้าที่บ่ที่ แต่ว่าหญ้ากินนี่ผมก็ให้กิน ครับ เล็กน้อยผมผมที่ให้กินจังสิ ปล่อยเพิ่นลงมาอยู่บ่ได้อยู่สี่หามือไปแต่มันมักเซิงเขา มาอันนี้พี่ลูเวียนแต่ว่า พี่น่าสิเล่นผมสิเล่นคนยิก อันนี้เขาเรียกสายพันธุ์เท็ดดี้
เฒ่าคันเจ้าดูเจ้าดูเก็บยานางแกงหน่อไม้
สายพันธุ์หมี พันธุ์ปลา เขตวังหันเขาเจ้ายากกันตัวพันหานี่วังหันแต่โบเป็นตัวเมียเป็นตัวผู้ พันหาแต่ว่าฟาร์มสองพัน
น้าต้องอยากจับ
ขนมันนิ่ม ขนมันนุ่มพวกนี้ต้องอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ล้าง
เออ คันแม่นเอาไปเลี้ยงน่ะต้องเอาไปเลี้ยงไว้จั่งใด
อันนี้อันปากกาอันนี้มันทองเหรอมันทองอันนี้อันปากกานี่ขนยาว
โอ้ท้องบ่นี่
แม่นครับนี่ทอง
โอ้อึงลึงอยู่พุ่น
มันที่มักเกาข้างมักอย่างมันเป็น สัตว์เราต้องดูแลเขาอะครับมันเป็นอันปากกา
มันต้องไป คันแฮ่งไปเลี้ยงในแอร์แฮ่งคักเดะนั่นนี่
พวกนี้พวกนี้บ่มาอากาศร้อนเพราะว่ามันบ่มีรูขุมขนมันขนมันนั่นบ้านเฮามันอากาศร้อนมันเป็น
ต้น
heat stroke คนเฮาแต่สำนีผ่านแดดซื่อๆมันก็ร้อนขนาดรูขุมขนแต่พวกนี้ขนมันนั่นมันบ่มีช่องรูขุมขนเฮาต้องเข้าใจก่อนในการเลี้ยงครับ อันนี้ อันนี้ตัวน้อยของพี่ลูเวียนนี่ อันนี้พี่ลูเวียน ครับ
ตัวซ้ำนี่จักบาทนี่นะต้อง
จังซี่บอกคันเป็นตัวเมียพันห้าสองพัน แต่ว่าขึ้นกับฟอร์มอันนี้งามแล้วแต่ผู้มักสี พวกจังพวกพวกจังครีมจังสีแต่ก้อนนี่ฮอตฮิตนี่ คันตัวเมียก็สองพันตัวผู้พันหนึ่งพันห้า จังสี่ แต่เดี๋ยวนี้สิบ่ค่อย
เฉพาะค่าหญ้าข้อยก็ถอยแล้วล่ะ <laughs>
บ่ได้เกี่ยวขาแตกในหัวอาหารเดือนหนึ่งน่ะอยู่ประมาณครึ่งมืออันนี้ก็เป็นสายเท็ดดี้มันจะมักเก่าเขาเอิ้นสายพันธุ์เท็ดดี้
ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักคือว่านั่นล่ะ
แม่น
เอ้ย
ข้อยเพิ่นมักแบ้
คอกนี้กับคอกนี้มันต่างกันหม้องใดนี่
ตัวนี้ตัวผู้ผมไม่ลงผสมเพราะว่าลงแล้วก็
โอ้โอ้ตัวผู้บ่
มีหน้ามีหน้าเมษามันตกหน้าร้อนแล้วเพราะว่ามันมันมันสามารถเป็น เล็กน้อยเนี่ยมันสิสิตายในท้องมันแทงแล้วแม่พันธุ์มันตาย บ่แล้วมันก็มันมันติดยากมันมันมัน การติดมันขึ้นอยู่กับตัวผู้ตัวเมียที่ให้ติดบ่นั่นนะความหมาย ที่เลี้ยง มันก็มีสายพันธุ์เคจังสิสายพันธุ์เคนี่มันมีขนขาว อันนี้ก็สายพันธุ์หนึ่งนี่ก็เอิ้นสายพันธุ์เคส มันสิมีสายพันธุ์อันนี้สิมีขนยาวยาวจริงยาวสั้นอันนี้เป็นเคส
นี่ต้นนี้งาม
อันนี้อันนี้ไว อันนี้เป็นเคสเขาเอิ้นสายพันธุ์เคสสายพันธุ์มังงอมันเป็นที่จริงอ่ะมังนอคือเอิ้นหนูตะเภาแต่ว่าเขามาผสมผสานเขาสิก็จะเป็นแบบว่า ดักอ่ามามามาไอ้นี่มันนะมาแบบว่าพัฒนาให้มันสั่นมันถูกคล้ายๆตัวเป็นหมีอ่ะ ตรงนี้เป็นพันธุ์เคส นี่ก็สี silver เป็นเคส
นั่นต้นนั้นต่างหากนั่นอันต้นเท่าๆหน่อยๆนั่น นั่นน่ะมันเล่นไป
อันบอก silver สี silver อันนั้นอันนั้นเขาเอิ้นหมีเท็ดดี้ หมีเท็ดดี้ มีพอพันธุ์ตัวหนึ่งสายพันธุ์ shorthair รอๆแน่ ต้องแต่นี่เรื่องของสี อันนี้ออกมาก็พระเจ้ามันไม่ค่อยสมบูรณ์ดีเนี่ย มันผม อันนี้เอิ้น shorthair
อืม
shorthair สีเขาที่จับอุ้มยังสิจับซ่อนแล้วก็อุ้มมันสิสีอยู่ยังสิ เวลาเวลาเลี้ยงเขาเจ้าสิเป็นสัตว์กระเป๋า
อืม
แทนเลี้ยงแทนแทนแมว แทนหมาแทนแมว แล้วก็พวกกระต่ายมันบ่ดื้อมันก็จะมาเกาเขาเลี้ยงเขาจะป้อนวิตามินซีกินอย่างมันนะไอ้วิตามินซีมันดีมาจากพวกผักพวกหยังได้จังซี่ มันก็จะมีอันนี้ของมัน
มึง หญ้าเพิ่นรู้จักแนวกินเนาะกินอยู่กัน
แม่มันต้องมีตัวนี้คันบ่มีบ่ได้กันนั่นน่าเป็นห่วงเลยนะเอาไปน่าต้องสั่งของเขามา เอามากับเขาเจ้าบ่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยนี่นี่เขาเจ้าให้มาจากกรุงเทพแต่เป็นพ่อพันธุ์ที่งามเนี่ยสีงามแบบหนาสันเพิ่นหนาสันฟาร์มใหญ่
แห้ง
ฟาร์มใหญ่ขายหนึ่งตัวประมาณอยู่ประมาณขันสียังสี่ประมาณเจ็ดแปดพัน ยังเดี๋ยวนี้ราคามันหลวงเนี่ยมันมันบ่ค่อยนั่นแต่ยังสั่นแต่ก่อนเป็นหมื่นนี่ตัวให้เบิ่งตอนแรกตัวจมูกดำเขาเอิ้นไอ้สายพันธุ์แคลิฟอร์เนีย เทดีแคลิฟอร์เนีย
แต่สีขาวล้วนก็งามนะ
ขาวล้วนเอิ้นเป็นไวมันจะมีไวเคสไวอย่างแล้วแต่
อืม
สายพันธุ์มันหลาย ขนยาวอีกรุ่นหนึ่งก็สิเป็นตัวนี้
คือหมาเว้ยนี่บาด
รุ่นหนึ่งอันนี้เขาเอิ้นโคโรเนต
อืม คือกระต่ายนี่
เออ
คันคันบ่มีขนเขาเอิ้นชิวจี้สายพันธุ์ขนยาวขนยาวมันจะคล้ายๆผมคนอ่ะมันสิออกมาอย่างที่ แต่เขาเจ้ารักษาอีหลีเขาเจ้ายาวอย่างที่เขาเจ้าสิม้วนเวลาเลี้ยงในกรงเขาเจ้าสิม้วนม้วนม้วนไว้แล้วเก็บขนมันเวลาแข่งประกวดเขาเจ้าสิปล่อยให้มันแบบคุ้มเลย
อืม
คุ้มข้างหน้าคุ้มข้างหลัง
เออที่มันเป็นผู้อยู่นะ
แมน วังหนึ่งมันท้องนี่บ่บ่ให้ผสมเลี้ยงเลี้ยง
ท้องบ่นะ
อืม
อ้วนบ่นี่เลี้ยงมันอ้วนแล้ว
อ้วน เออ
เพราะว่าบ่ให้ผสมแต่ก่อนผสมดูดูหลายแต่ก่อนขนบ่ขึ้นเลยแต่ว่าพวกนี้ขนขึ้นเรื่อยๆ มันที่มาเก่ามามาเป็นเด็กกระเป๋า
อืม
อืม
เป็นเด็กกระเป๋าอันนี้ขนสั่นอยู่เด้
ตัวใหญ่สุดส่ำนี้ล่ะมื้อนี้
แมนอันนี้คือตัวใหญ่สุดขึ้นอยู่กับเฮาเลี้ยงอ้วนเลี้ยงสมบูรณ์
อ๋อ
เฮาต้องศึกษานี่คือตัวใหญ่
นี่คนเพิ่นยาวออกมาแล้ว
อันนี้เอิ้นโคโรเนตมันที่มีขวนแต่ว่าคันบ่มีขวนดิเอ็นเป็นชิวจี คล้ายๆอันบากาที่คนยีขนยาวที่ทองวังหันก็สิมันมีสามสายพันธุ์เลยมีอันบากามันดีนาแรมส่งไว้นั่น
โอ้เพิ่นเหี่ยวใส่กันจิตๆอยู่พุ่น
มีอันบากาคันคนยิกยาวที่มีอันบากา
นั่นบักห่าน้ำตาล
มีของทักเซลทักเซลแล้วมาริโนมาริโนก็จะมีขวน
มาต้อง อีห่าน้ำตาลนั่นงาม
อืม
น้ำตาลบ่
อืม
ตัวนี้ขี้ดื้อยังว่าว่ายังให้ผสมบันไดลงมามันมาผสมโมไปปล่อยทางบุญเขาก็กัดมันที่ตนมัน ออกมามันปีนได้เด้มันออกพุ่นอ่ะแล้วพอออกแล้วมันมาปีนเขาหนีหาผู้สาวอีกโอ้ยยอมมันเลยตัวอื่นบ่จังสี่เด้ตัวนี้เธอนี่ดื้อกันเลย
มัน อ๋อ มัน
อ่าพออยู่กับปีใหม่ก็เลยปล่อยเธอก่อน
มันบ่ไต่ออกได้บ่หูใหญ่จังซั่น
บ่
ตัวมีแต่ตัวนี้แหละปีนน่ะ
ซุมซุมตัวน้อย อ๋อซุมตัวน้อย
จังว่าสิบ่ให้เพิ่น
บักน้ำตาลแหล้วเพิ่น
ยามมื้อคืนก็นอนอยู่นั่นนอนอยู่จั่งใด
นอนง่ายๆ
นอนนำจั่งซี้นี่บ่
แม่ก็นอนจังสี่
แล้วแต่สินอนนี่บ่
แต่คันเขาไปวังเขาเจ้าสิเลี้ยงเป็นกรงเขาเจ้าเฮ็ดอย่างดีคันฟาร์มเนี่ยเขาเจ้าดีสั้นๆเขาเจ้ามีไอ้พวก
นั่น
ที่ที่สองที่สาม ก็คือกรงใหญ่แต่ว่าพวกนี้มันสิขี่ออกด้านข้าง มันมันสิบ่ขี่เวลามันเหี่ยวมันสิเหี่ยวด้านข้างมันสิออกออกนี่เขาเจ้าสิมีเป็นที่เลยว่ามีกรงกันจังซี่มันสิ
แม่น
อืม
ขี่ข้างในแต่เขาต้องเฮ็ดความสะอาดซุมื้อคันบ่เฮ็ดความสะอาดซุมื้อเขาก็ต้องใส่ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยเพื่อว่าดับกลิ่นเพราะว่ามันเป็นแอมโมเนียมันดับกลิ่นคันสุขภาพมันบ่ดี เฮาการเลี้ยงเฮาต้องไอ้ไอ้นั่นนี่เขาเจ้าก็จอง มันก็เกิดเป็นสีเลมอนงูยังเสียเป็นสีเลมอนแต่ผมมาเฮ็ดสีแปลกๆอันนี้ก็สีเลมอนมันที่มีสีของมันอยู่ เดี๋ยวนี้เขาก็จะเล่นสี เล่นสีเล่นหยังอ่ะคันครีม คันมีครีมตัวเมีย แล้วก็บ่ได้เน้นขายเน้นเลี้ยงเบิ่งสวยงาม
ตามันแดงจึ้ง
มันก็สิมีหลากหลาย
ตะกี้แต่เลี้ยงแต่หนูแฮมสเตอร์
อันนี้หลากหลายมันก็สิโตใหญ่ส่ำกันนี่แหละพวกมันเนี่ยเอิ้นพิรูเวียนพอมันก็จังซั่นน่ะนี่พิรูเวียน คันเคนก็เป็นเคนขาว คันตัวน้อยๆมันที่หนาฮัก อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์เทียนดีหมีแพนด้า ตัวนี้กันฟาร์มใหญ่ก็อยู่ประมาณเครื่องหมื่นถึง เนี่ยประมาณเครื่องหมื่น
ห้าพันหกพัน
อือ
แมนเครื่องหมื่นแต่ว่าจะบ่ขาย ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงอันนี้นะบ่ขายเพราะว่ามันหายมันเฮ็ดยากเฮ็ดสียากเฮ็ดสายพันธุ์แพนด้า สายพันธุ์แพนด้าเขาก็เลี้ยงเป็นเป็นกระโปรง
เออ คือ คือหมีเนาะ
แม่นครับมันเป็นหมีแพนด้า
เอาไปเลี้ยงปล่อยไว้ห้องอายดิ
เป็นสายเทดดี้ขนมันก็ที่ปุย มันจะเป็นขนหยิกเขาเอิ้นสายพันธุ์สั้นขนหยิก เป็นหมีแพนด้าเวลาประกวดมันจะมีวิธีการอยู่
อ๋อมันบ่มีหางตัวนี้แม่นบ่บ่มีหางบ่
บ่ครับบ่มีหางครับมันก็คล้ายๆหมีแพนด้าเอาเบิ่งจังซี่หมีแพนด้าแต่เขาเลี้ยงอ้วนๆมันเป็นหมีแพนด้าจังซี่นะ
โอ้ โอ้
ขนมันก็สินุ่มนะ ขนก็สิเป็นแบบนุ่ม
คันมันอยากเลี้ยงมันอยากเลี้ยงอัน
ต้องเลี้ยงดีๆเขาเจ้าเลี้ยงในห้องแอร์เขาเจ้าเลี้ยงน้องเขาเจ้าป้อนวิตามินซี
ขนมัน ตัวดำดำอันขาวดำเป็นดา
ประมาณนี้ มันมันมันติดติดมันไม่พอคนที่ห้องได้ยินเสียงสูงเสียงหยังห้อง ที่จังซี่มันที่มาเกาข้างมักเด่นมักหยัง ประมาณนั้น
ครับหลังจากฟังจากปากเจ้าของฟาร์มเพิ่น เลี้ยงหนูเนาะครับ ใครสนใจเลี้ยงก็มาสอบถามซื้อขายได้ครับ หลังตะวันแดงอุบลราชธานีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง หนุ่มบ้านดง channel นำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ